วันจันทร์สัปดาห์ใหม่ ยี่สิบเก้าไอ Daily วันนี้มีอะไรบ้างไปดู นี่ ดำขาวฟ้า ใสๆก็คือสายทางกันออกเป็นเงินเงินเดี๋ยวรอดูรูปกันเพราะว่าเครื่องนี้ผมว่าก็สวยเลย ข้างในจะสว่างสว่างข้างนอกก็จะแบบเป็นสีดำแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจอนี้เป็นขอบขาวด้วยจะได้เข้าเดี๋ยวรอดูรอดูเครื่องนี้เป็นอะไรครับ
เอ็ม ทู เสียครับ read speed จริงๆมันอยู่ สี่พัน ใช่ไหม
เออเมื่อกี้ test ไปเท่าไหร่
สองหมื่นสาม
กูเห็นเก้าหมื่นนะเมื่อกี้
สองหมื่นสามนะ อันนี้ read นะแต่
รีดเหรอ
write แต่ write ไม่เขียน
อะไรไม่เขียน
ศูนย์
เอาอ่านอย่างเดียวดิ
ก็ รวมกันรวมกัน ก็ศูนย์ไง
เออ
ศูนย์แล้วเนี่ย
แล้ว เอ็ม ทู เสียนี่ให้ความรู้คนดูหน่อย test ยังไง
disk mark อย่างเดียวเลย
แล้วมันมีอีกที่นึงก็คือเราจะลองเอาอีกตัวหนึ่งมาใส่แล้วมันปกติกว่านั่นแหละ
ใช่แต่ไม่มีตอนเนี้ยตัว
เออประมาณนั้น
ต้องรออย่างเดียว
อันนี้ เราถ่ายไปตอนก่อนหยุดวันเสาร์ว่า make over อันนี้คือเคสที่เขาเปลี่ยนคุณกลับเร็วอะครับวันนั้นอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีที่อะไร <laughs> โอเคกลับเร็วก็ได้เอาไม่เป็นไร
เออ ต้องเวลานะ
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรแล้วเดี๋ยวมีวันนี้มีอ๋อมีเครื่องใต้โต๊ะตรงนี้ก็คล้ายๆ make over แหละลูกค้าเอาของมาให้ทำอ่า
อาจอสวยอยู่
เอช เอ วี เอ็น แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรูปจะเป็น เอช เอ วี เอ็น ที่การ์ดจอสวยแล้วก็ใส่จอ modify ใส่จอเอาจอให้มาใส่เริ่มถ่ายกันเนี่ยประมาณบ่ายสองเนี่ยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเห็นพวกมึงแดกข้าว
ร้านหุงข้าวเหรอ
<laughs> ทำอะไรอยู่ครับพี่
อ่าทำงานอยู่วะ
<laughs> ไอ้วันวันนี้วันนี้วันนี้เสร็จป่ะวันนี้เสร็จป่ะ
วันนี้เสร็จเอ่อเรียนหลีลัมโบ
ก็เสร็จชัวร์ก็คือวันนี้เสร็จก็คือแปะรูปไง
เออเดี๋ยวดิ
แปะรูปเลยนะ
เออ
อ่าเครื่องนี้จะหน้าตาแบบนี้
ซึ่งอีกสามวันลง
แปะแปะ <laughs> เอาสรุปวันนี้คือไม่เสร็จ <laughs> แปะแปะตรงไหนชี้ดิแปะตรงไหนแปะรูปไหนชี้ดิ
เอาแล้ว
เออแปะเงี้ยอ่าเยี่ยม
ใช่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอออ่าอันนี้เป็น make over ที่เสร็จวันนี้เหมือนกัน
น้ำก็สวยเลย
จริงสีน้ำแม่งเท่จริงอืมอันนี้ make over ที่เสร็จวันนี้เหมือนกันเป็นแบบ two-tone เหมือนกันน้ำเป็นสีส้มลูกค้าบอกว่าชอบแบบธีมคล้ายๆเครื่อง Chainsaw Man ที่เราเคยลงไปนี่ฟึบ แต่เครื่องนี้ก็จะไม่ใช่ Chainsaw Man หรอกแต่ว่าโทนใกล้ๆกันแล้วก็สายเป็นไฟ อาร์ จี บี ทั้งหมดเท่เลยเป็น make over ที่ที่สวยมากๆก่อนจะไปตอนเย็น ออกทุกคลิปได้ปะ บุดงง่วงแล้วเหรอ ไหนดูคนนี้สิ โอเคก็ตอนนี้กลับมาที่โต๊ะให้ดูแบบว่า จังหวะเขียนงานนิดหน่อยซึ่งไม่ได้เป็นความลับอะไรมากมายหรอกเคสตัวใหม่ของเรลลี่เดี๋ยวแปะรูปรุ่นเคสไว้
มินิ วี ทู นะ
เออมินิ วี ทู คือเป็นมินิตัวใหม่ก็คือเวลาเราวาดเนี่ยเราก็จะจะเอากระดาษแปะอย่างนี้เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะโอสกูนิดนึงแต่ว่าเวลาเขียนเราก็มาเขียนใน Illust ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีตอนที่แบบทำเป็นสามมิติหลังจากที่เราวาดเป็นสองมิติมาก่อนเพราะว่าเขียนใน Illust เนี่ยเราจะได้เป็นเวกเตอร์เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง บ่ายสามแล้วข้างในทำอะไรกัน
อะไรจะกินข้าว
เฮ้ย มึงดูอะไร
ไม่เลยตั้งไว้เฉย กินกาแฟตอนนี้ได้ปะ
ได้มึงพูดว่าอะไรนะ
กินกาแฟตอนนี้ได้ไหม
เข้ามาถ่ายว่ามีอัปเดตวันนี้ daily ก็คือมีอัลฟาคูมาส่งสองลังสองลังนี้มีอะไรบ้างมาดูกัน
แกงหน่อไม้อยู่
มาดูกันมีอะไรบ้างมาดูกันอันนี้มีอันนี้คืออะไร
แกงหน่อไม้อะไร
แกงหน่อไม้เหรอ พัดลม เออพัดลม
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีกับข้าวอยู่
กล่องหนึ่งจะมีสามตัว นี้ สีอะไรวะเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ยโผล่
อ๋อสีโครม
เดี๋ยวพวกมันหมดใช่ปะ
เออสีเงินหมดอันนี้สีเงินมาเพิ่มมีสีดำมาเพิ่มด้วยมั้งรอบนี้
เจ็ด
ในนี้มี matte black ดำทองเออสีโครมหมด
ทองจะเยอะกว่า
ทองมีเยอะเราสั่งทองเยอะกว่าเพราะว่า สีทองมันเท่ไงแต่สีเงินช่วงหลังๆก็ก็เท่มากเหมือนกันก็เลยก็เลยหายไปเยอะด้านล่างนี้น่าจะสีสีเงินทั้งหมด มาจากเยอรมันนะครับ ก็คือ อ่านที่อะไรไม่ออกเลย ลังนี้มีอะไร รู้ไหมเธอจ๋า
เฮ้ยไม่มีอะไรเลย บล็อก
บล็อก ซี พี ยู โอ้โหกี่ตัวเนี่ยน่าจะเยอะอยู่ เป็นสิบแหละ แพ็คมันมายังไงอ่ามีบล็อกการ์ดจออันนี้ จี พี ยู ดูดูรุ่นก่อนอันนี้ห้าศูนย์แปดทับอันนี้ก็น่าจะห้าศูนย์แปดโอ้ห้าศูนย์เก้า Astral นะครับอันนี้ใส่ Astral ห้าศูนย์แปดทับ รอบนี้มี แทงกระบอกเข้ามาเพิ่มด้วยอันนี้น่าจะแทงกระบอกนี่แหละไหนดูซิไหนดูซิ มีอะไรบ้างเฮ้ยอันนี้เอามาให้กูดูก่อนเลย เอ้าโอ้โหทีเด็ดมาส่ง Threadripper Pro นะฮะ
แล้วก็แบ็คเวล
นี่ เก้าเก้าเก้าห้า ดับเบิลยู เอ็กซ์ การ์ดจอ อ่า โหหนักมาก ก็คือ รุ่นอะไรอ่ะ อาร์ ที เอ็กซ์ Pro หกพัน Blackwell นี่ สองชิ้นนี้จะไปอยู่ในเครื่องเดียวกันเดี๋ยวรอดูโอ้โห แม่มีแต่ทีเด็ด นี่กำลังจะเอาการ์ดเข้าเครื่อง อันนี้มันครอบตรง Hall of Fame เลยเหรอ บ้า Hall of Fame อันนี้ห้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ที ไอ สองเครื่องสองเครื่อง ปกติผมจะใช้วิธีเอา belt รัดถ้ารัดถึงก็จะจะง่ายหน่อยครับ มีเครื่องธรรมดาสองเครื่องย้ำอีกทีนะครับที่นี่ประกอบคอมธรรมดาด้วย ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับถึงไหนแล้วครับ
ข้าวกับบอย
โอ้ยข้างออกมาอีกแล้ว ไม่ไม่กินข้าวกับบอยแล้วเหรอ
ยังไม่
ตอนนี้ยังกินไม่ได้เหรอ
ตอนแรกจะกินแล้ว
ตอนแรกกินแล้วตอนนี้ทำอะไรตอนนี้ทำอะไร
เปลี่ยนสายเปลี่ยนฝั่ง
อันนี้เราเปลี่ยนฝั่งอะไรเปลี่ยนฝั่งอะไร
กลับฝั่ง
ไหนเล่าเล่าให้เขาคนดูฟังหน่อยอันนี้สายเหรียญหลี streamer wireless บางคนไม่รู้นะมันเป็นแบบหัวเก้าสิบองศาเนี่ยมันกลับฝั่งได้ใช่ปะ
ไปฝั่งได้
ยากไหม
ไม่ยาก
จริงไหม
น็อตสี่ตัวตอนแรกสายมันจะอยู่อย่างนี้
ชี้น็อตเป็นน็อตชี้ไม้เป็นไม้
เราต้องแกะนี้ออกก่อน
เย็ดเค
แกะนี้ออกแล้วก็เอาเนี้ยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หมุน
อ่าแล้ว แล้วทำเป็นไหม
ฟ้าเป็น
ทำไม่เปลี่ยน <laughs> ครั้งแรก
โอเคเอาเป็นว่ามันกลับด้านได้จริงๆก็ทำเป็นแหละเครื่องนี้เดี๋ยวเติมน้ำสีส้มว่าไงครับลูกพี่ครับถึงคิวลูกพี่แล้ววันนี้
คิวแล้ววะ
คิวคิวคิวจะเติมน้ำตอนไหนครับถ้านั้นไม่ได้เติมอ่ะ
อันนี้ของไม่เจอ
อันนี้อันนี้ลูกค้าทำสีอะไรน้ำสีอะไร
สี ม่วงอะ
แล้วสายไฟการ์ดจอก็เป็น อาร์ จี บี ใช่ป่ะ
ใช่
อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วโอเควันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแน่นอนแล้วก็
เขียนชีผิดอัน
เดี๋ยวจะเราต้องแปะรูปตอนเสร็จอ่ะเดี๋ยวแปะรูปตอนเสร็จให้ดูไหนแปะตรงไหนรูปแปะตรงไหน
ปัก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 
อ่าเรียบร้อย อันนี้แปะรูปแปะรูปตอนเสร็จป่ะอันนี้แปะรูปตอนเสร็จป่ะไม่ไม่แปะเหรออ่าจบเลยเฮีย อันนี้เดี๋ยวทำ part ข้างในสีขาวด้วย
เนี่ย
มันจะเป็นแบบว่าแดงดำข้างใน part ขาว คอนเซปต์ชาวซิลแคร์นักแข่ง เอฟ วัน นักแข่ง เอฟ วัน เดี๋ยวเครื่องนั้นเดี๋ยวรอดูรูปได้ถ่ายใช่ไหม
จะถ่าย
ได้ถ่าย Hall of Fame ทุกคนน่าจะเห็นแล้วตรงนี้
กลัวกลัวเห็นไม่ชัดอ่ะ
เออนี่ Hall of Fame เอาแต่มงกุฎไปดูไหนลองไปแปะดูสิไฟมันติดยังไง ไม่ติดซะ
ไม่ติดจริง
โอเคตามนั้น โอเคอยู่ในช่วงค่ำของวันนี้เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศการเก็บภาพกับวิดีโอแล้วก็ปิดคลิปละอันนี้เป็นเครื่องสุดท้ายที่เราจะเก็บภาพวันนี้เครื่อง Make Over อันนี้ก็ Lambo ลำล่าสุดของเราที่จะถ่ายรูปเติมน้ำพรุ่งนี้แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันในทีนึงตอนช่วงเติมน้ำแล้วเดี๋ยวจะแปะรูปตอนเสร็จไปตัวนี้วันนี้ไม่ได้แวะมาถ่ายเลยแบบทุกอย่างอะไรตัดเสร็จหมดแล้วทำสีอยู่ตัว โอ สิบเอ็ด mini วี สอง นะครับเคสนี้เป็นเคสใหม่ที่ยังไม่มีระบบเปิดได้ทำออกมาเลยจากทั้งที่เราและหลายๆที่ยังไม่ค่อยเห็นแต่เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องนี้คิดว่าน่าจะสวยมากๆตรงนี้ขวดเบียร์เป็นไงครับ
หวานเจี๊ยบ ห้าทุ่มสี่ทุ่มแล้ว
ปิดคลิปเลย
เออ
ก็ปิด daily วันนี้กี่โมงแล้ว จะห้าทุ่มแล้วไปบอกคนดูอยากคุยอะไรคนดู
อยากให้เรา ตรงไหนก็ บอกเลย
ฝากคอมเมนต์มาด้วยอ่าเดี๋ยวเบฟเนี่ยเข้าไปตอบทุกคนด้วยตัวเองถ้ามันไหว